สวัสดีจ้า เอาละเด้ออ้ายมาแม่
อืม
<laughs>
ได้ได้
มื้อนี้สิกินบักม่วง เราก็กลับมาแต่โรงเรียน พ่อแม่พี่น้องเป็นจั่งใดแหน่น้อสำบายดีบ่ บ่ได้กลับบ้านโดนแล้ว ติดบักโคนี่ล่ะ จะแม่นนานไปเนาะบักโคนี่ เบื่อหลาย สิเปิดเรียนก็คือสิเปิดบ่ได้ ก็สิได้สอนออนหลอกออนไลน์อีก สิเป็นตารู้เรื่องบ่บุสอนออนไลน์ก็ได้พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาเว้าให้ฟังเนาะว่าเป็นหยังคืออยากเฮ็ด YouTube เป็นหยังคืออยาก อั่น เฮ็ดช่องเป็นจั่งซี้น่ะ เออ ก็อยากมีรายได้ล่ะ สาเหตุแรกเลยอยากมีรายได้ อยากมีรายได้อีกช่องทางหนึ่งสิได้มีเงินโอนไปให้อีแม่หลายหลาย เว้าฮอดอีแม่ ขอบคุณอีแม่หลายหลายเด้อส่งบักม่วงมาให้กินนี่ บักม่วงเขียวเสวย ปาดบักม่วงกินซุมื้อซุมื้อ โอ๊ย เหี่ยล่ะ มาเด้อกินบักม่วง อยู่ทางบ้านคือสิบ่อึดบักม่วงกินเนาะ อยู่ทางพี้ก็บ่อึดดอกมันถูก อีแม่เพิ่นส่งรูปบักม่วงสุกอยู่บ้านมาอ้าง ก็เลยว่าอยากกินเด้เลยว่าจั่งซี้ เลาก็เลยส่งมาสู่กิน บ่รู้สิเว้าหยังแหน่แหน่ แต่ว่าหลักการแรกแรกเลยที่อยากเฮ็ด YouTube ก็จั่งใดก็ฝากเด้อทุกคนที่เบิ่ง YouTube ของข้อยอยู่ตอนนี้ เบิ่งช่องอยู่ตอนนี้ก็ติดตามให้แหน่ กดติดตามให้แหน่ กดไลก์กดแชร์ไปให้แหน่ เดี๋ยวสิหา อ่า สาระมาเว้าให้ฟัง มาให้ฟังวันหลังดอก ส่วนมากก็สิบ่มีสาระอิหยังดอกจ้า ก็สิแบบเรื่อยเปื่อยพาเบิ่งต้นหมอกต้นไม้ ปลูกต้นไม้ เฮ็ดแนวอยากแนวกิน ชีวิตก็คือจั่งชื่อเพจเลยแหละ เพจก็บอกว่าชีวิต Mai Mai เนาะ เออ ชีวิต Mai Mai เนาะ เออ ลืมบอกอีกอย่างหนึ่ง เป็นหยังคือว่าชื่อเพจ ชื่อเพจว่าชีวิต Mai Mai บางคนพ่อแม่พี่น้อง บางคนลุงป้าน้าอา บางคนเพิ่นก็สิงง อิหยังใหม่ว่าซั้น เออ เปลี่ยนชื่อแล้วเด้อ เปลี่ยนชื่อเป็นใหม่เดะ เป็นหยังคือเปลี่ยนว่าติ บ่ได้อยากเปลี่ยนดอก แต่ว่าเชื่อเรื่องดวงแหม เปลี่ยนเทิงชื่อเล่นชื่อจริงเลยเด้อจ้า ตอนแรกก็ชื่อมัทุกัน เอ๊ย ชื่อสริญญาเนาะ ชื่อสริญญาแล้วมาเปลี่ยนเป็นชื่อ อั่น มัทุกัญญาเนี่ย ตั้งแต่สมัย อั่น พ่อใหญ่คำมีเลาบ่ทันตายพู้นล่ะ อีพ่อใหญ่คำมีเลาก็เป็นคนพาไป อั่น พาไปเปลี่ยน พาไป ไอ้ถ่ายรูปบัตรประจำตัวประชาชนใหม่แหม บัดนี้ก็มา ไอ้ search หาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องดวงเรื่องหยังนี่แหละก็เป็นคนสมัยเป็นเด็กน้อยแล้วล่ะ อั่น มีคนท้วงว่าชื่อมันบ่ค่อยดีเป็นกาลกิณีมีตัวกาลกิณีหลายจั่งซี้น่ะจ้ะ ก็บ่ได้เชื่อดอกแต่กี้น่ะซื่อซื่อ บัดนี้ ใหญ่มาแล้วก็ เอ้อ เห็นเพิ่นท้วงโดนท้วงดู๋แล้วก็เลยอยากลอง อยากลองเปลี่ยนเบิ่งเนาะ อยากลองเปลี่ยนเบิ่ง ก็เลยไปเปลี่ยนมันก็ดีขึ้นอยู่เดะจ้ะ แต่บ่ได้ดีแบบดีหลายหั้นนะ ก็รู้สึกว่ามันดีอยู่แต่บ่ได้ดีหลาย บัดนี้ ก็ ไปเปลี่ยนชื่อเล่น ไป search หาคือเก่านั่นล่ะ หาข้อมูลคือเก่านั่นล่ะ เขาก็ว่า คือในในใน อั่น Google ในหมู่นี้มันก็สิมีหมอดูเนาะ เอ้อ เขาให้เราไปเบิ่ง กดเบิ่งได้มันสิบอกความหมายบอกอิหยังต่างต่าง เอ้อ เขาก็ว่าชื่อชื่อเล่นมันก็บ่ค่อยดี เกิดวันศุกร์มันบ่ควรมียอยักษ์ มันบ่ควรมีอิหยังประมาณนี้ล่ะจ้ะ ก้อยใจเนาะ ความหมายดีอยู่เดะ มักอยู่เดะ บ่ได้อยากเปลี่ยนดอก แต่ว่าก็ลองเบิ่ง ตอนแรกก็ลองเบิ่ง เปลี่ยนไปเรื่อยว่าสิเปลี่ยนชื่อหยังดี เปลี่ยนชื่อก้อยดีบ่น้อ สิได้คล้องจองกับอีแม่น้อย สิเปลี่ยนเป็น ปอยเป็นอิหยังไปที่สิได้คล้องจองกับน้องบอยน้องออยจั่งซี้น่ะ ก็บ่เข้า ก็เลยเปลี่ยนชื่อหยังดี สิได้ชื่อชื่อใหม่เป็นแบบใดดี สิซื้อ อั่น ชื่อใหม่ บัดนี้น้องผู้หนึ่งเพิ่นก็เว้าขึ้นมา พี่จะเปลี่ยนชื่อใหม่เหรอ พี่ก็ลองเปลี่ยนเป็นใหม่สิว่าซั้น ก็เลยลอง search ใหม่เข้าไปเบิ่ง อ้าว ความหมายดีบัดนี้ พอเห็นว่าความหมายมันดีก็เลย อ้าว ลองเบิ่ง ลองเปลี่ยนเบิ่ง search เข้าไปเบิ่ง บัดนี้ก็พอลองเปลี่ยนมาก็รู้สึกว่ามันก็ดีขึ้นเดะจ้ะ บ่แม่นว่าเพิ่งเปลี่ยนเดะนี่ บ่แม่นว่าเพิ่งเปลี่ยนหว่างบ่โดนเดะจ้ะ เปลี่ยนมาได้สองปีกว่าแล้ว เคยบอกอีแม่เคยบอกป้าอยู่ แต่ว่าผู้ใดสิเอิ้นชื่อเก่า ชื่อก้อย ชื่อหยังคือเก่าก็บ่ว่ากันเนาะ จั่งใดก็เป็นลูกเป็นหลานเจ้าคือเก่าหั้นล่ะ ชื่อก้อยคือเก่าก็ได้ แต่ว่า ก็เชื่อ เชื่อไว้นิดนึงเนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็นเหตุผลหลักหลัก จั่งใดก็ฝาก พ่อแม่พี่น้องติดตาม กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลก์ กดแชร์ให้แหน่ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ แบบก็อยากแหละ ลองเบิ่ง ถ้าถ้าได้ก็ดี เดี๋ยวมื้อหลังก็สิหาแนวมาเว้าสู่ฟังอีก มื้อนี้ก็ไปอยู่เวรมากลับมาฮอดเดี๋ยวสิกินบักม่วง บ่อยากกินอ้างหมู่เจ้าคือสิให้กินอ้างบ่ <laughs> หมู่เจ้าคือสิบ่เหลือใจนำดอก คือสิมีกินหลายกว่าอยู่บ้านเราเนาะ อยู่นี่ก็บ่ก็มีแหละ กิโลละยี่สิบบาท สิบห้าบาทก็บ่อึดบ่อยาก มันถูกหลายบักม่วงตอนนี้ จั่งใดก็ฝากแหน่เด้อจ้า มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะ มื้อหลังสิ มาลงคลิปใหม่อีก ขอบคุณค่ะ